กราบสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกันในช่องเจ้าน้ำเงินนะครับ ช่องที่เต็มไปด้วยการรีวิวพระใหม่ แล้วก็ข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับวงการพระใหม่นะครับ กด Subscribe กับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เดี๋ยวจะพลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ วันนี้นะครับผมจะมีรุ่นนี้มาแบ่งปันนะครับ เป็นพระองค์หล่อนะครับ ขนาดห้อยคอนะครับ เป็นพระสังกัจจายน์นะครับ รุ่นปลดหนี้นะครับ เข้าพิธีปลุกเสกเมื่อปี หกห้า นะครับ ออกวัดทุ่งนาใหม่นะครับ จากตำนานพระสังกัจจายน์นะครับ ยอดนิยมของหลวงพ่อคิงนะครับ วัดทะลุงทองนะครับ สู่พระสังกัจจายน์รุ่นปลดหนี้ หลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ พุทธคุณนะครับ เด่นทางด้านโชคลาภนะครับ และความอุดมสมบูรณ์นะครับ และก็ด้านสติปัญญานะครับ แล้วก็ด้านความงามและความมีเสน่ห์นะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดแบ่งบูชานะครับ องค์แรกจะเป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ ต่อไปจะเป็นเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับ นี่ครับ ผิวดำๆแบบนี้ครับ ต่อไปเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ เนี่ยครับ ต่อมาจะเป็นเนื้อชนวนอาถรรพ์นะครับ เนื้อนี้น่าสนใจอยู่เหมือนกันครับ แล้วก็นี่เป็นเนื้อไทเทเนียมนะครับ นี่ครับ ผิวลุ้งๆเลยครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อชนวนนะครับ นี่ครับ ผิวชนวนนะครับ องค์สุดท้ายจะเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ นี่ครับ น่าเก็บครับ ขนาดก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นขนาดห้อยคอเลยนะครับ ถ้าไปเลี่ยมห้อยคอนี่คือว่าแจ๋วเลยครับ มีกล่องเดิมให้ครบทุกองค์นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ที่จะเช่าบูชานะครับ สามารถแอดมาที่ ไอ ดี ไลน์ นี้นะครับ ผมรับประกันพระแท้ทุกองค์จากวัดนะครับ รับประกันพระแท้จากวัดทุกองค์นะครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ